สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสอง อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานคร วันนี้มีตัวรถ เจ็ด ที่นั่งรถครอบครัวมาแนะนำให้ชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันที่อยู่ตรงหน้าเป็น ค่าย isuzu นะคะ ตัว Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี สำหรับคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า ราคาตั้งขายคันนี้นะคะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมกับตัวเลขไมล์ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นใบสคบนะคะ ราคานี้ราคาเดียวเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อหาหนูเล็กได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้เปิดให้ add ไลน์หรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถกันได้เลยนะ โปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ยังมีอยู่ส่งฟรีรถสไลด์ทั่วไทยเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑลหรือชายแดนต่างจังหวัดไปหมดเลยนะ เหนือใต้ออกตกนะคะ หรือจะเป็นโปรช่วยผ่อนนะคะ โปรช่วยผ่อน หก เดือนนะคะ ลูกค้าขาโปรโมชั่นดีๆ มีเยอะแยะมากมายให้ลูกค้าเลือกกันเลย เดี๋ยวเรามาลง detail ดูในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถกันก่อนนะสำหรับคันนี้นะคะ ดวงไฟด้านหน้านะคะ เป็นดวงไฟแบบ projector lens นะเป็นไฟลูกแก้วแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ ที่อยู่ในชุดโคมเดียวกันชุดเดิมจากโรงงานเลย ในส่วนของกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมค่ะนะตัวโลโก้นะคะ สลักวัสดุโครเมียมไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ โลโก้ Isuzu เป็นโครเมียมสองชั้นนะคะ คันนี้ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานเลยนะ ขอบไฟตัดหมอกมีการตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมด้วย สวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เลขทะเบียน สามขอไข่ยอหญิง เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ นั่นเอง คันนี้ค่ะลูกค้าค่ะจะได้เป็นในส่วนของตัวล้อแม็กจาก Isuzu เลยนะคะน็อตหกรูเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็เป็นตัวแม็ก two-tone สีดำปัดเงานะคะยางที่ลูกค้าได้ไปคันนี้เป็นยาง Bridgestone สัปดาห์ยางที่ สอง ปี สองพันสิบเก้า คาดว่าน่าจะเป็นยางที่ติดรถมานั่นเองนะ รหัสยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด โอ้โห บอกเลยว่าในส่วนของตัวแม็กเนี่ยไม่มีรอยถลอกนะคะ ไม่ได้ไปขูดขีดกับตัวขอบถนนมานะ แม็กยังสวยๆอยู่เลย ในส่วนของด้านบนนะคะ มือไม่ใช่มือ กระจกนะคะ กระจกมองข้างครอบด้วยวัสดุโครเมียมแบบนี้มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวข้างกระจกนั่นเองนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วจาก Isuzu Mu X นะคะ ของเดิมจากโรงงานเลยนะ แล้วก็ตัวมือเปิดจะเป็นโครเมียม ติดกันรอยมาให้ด้วยนะคะ กระจกก็เป็นบานเดิมนะ เป็นกระจกนิรภัยบานเดิมแท้จากโรงงาน ทั้งสี่บานนะ รวมถึงบานหน้านะคะ นี่ราวบันไดนะคะราวบันไดก็ยังใหม่นะคะ แทบจะมองไม่เห็นตัวรอยขีดข่วนนะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะ คันนี้ ในส่วนของ อ่ะที่เปิดฝาถังน้ำมันของเขาก็เป็นวัสดุโครเมียม นะคะ แล้วก็สลักคำว่า MU-X ไว้ข้างหลัง ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเขา อ่ะไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็มีในส่วนของคิ้ว คิ้วฝากระโปรงเนี่ยจะเป็นตัวไฟนะคะ จะเป็นไฟคำว่า MU-X อยู่ตรงนี้ โอ้โห สวยเลยนะ นี่ดวงไฟด้านท้ายนะคะ เป็นดวงไฟแบบ แอล อี ดี แล้วก็ที่เปิดฝากระโปรงนะคะ จะเป็นโครเมียมแบบนี้ นะคะ อ่ะกันชนด้านล่างนะคะ ก็ไม่มีรอยถลอกไม่มี รอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็ด้านล่างมีในส่วนของไฟเบรกทับทิมนะ ตัวท่อนะคะ ตัวท่อเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้มาให้ สวยๆนะ แล้วก็ sport bar ด้านบนใช้งานได้จริงนะคะ ใช้งานได้จริง อืมนี่ หลังคานะคะก็ ไม่มี รอยเปื้อนนะคะ หรือว่าไม่มีในส่วนของรอยด่างของตัวหลังคานะ เดี๋ยวก่อนจะมีการปล่อยรถจะต้องมีการทำความสะอาดสปาตัวเครื่องทั้งภายนอกภายในให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งด้วย หรือจะเป็นภายในนะคะคันนี้ ภายในเนี่ยคุมโทนดำไปเลยนะ เป็นปี สองพันสิบเก้า บอกเลยว่ารถใหม่มากๆนะคะ แผงประตูนะ ปุ่มเซ็นทรัลล็อกอยู่ด้านขวาแบบนี้ แล้วก็มือเปิดเนี่ยเป็นโครเมียมมาเลยทั้งอัน อ่ะลักษณะของตัวโครงสร้างนะคะ นี่ให้ลูกค้าดูนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้าง หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ชมผ่านวิดีโอแล้วไม่จุใจอยากเข้ามาชมรถด้วยตนเอง สามารถติดต่อหนูเล็กนัดวันเวลาเข้ามาดูรถมาลองหัดมาลอง test รถกันได้เลยนะ อ่ะคันนี้ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีเทาแบบนี้นะคะ เป็นเบาะแบบเลื่อนไฟฟ้านะคะ ลักษณะตัวเบาะเนี่ยเขาทำออกมาได้รองรับกับสรีระของ ของผู้ขับขี่มากๆเลยนะ นั่งสบายแน่นอนนะคะ นี่ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยได้ multifunction เรียบร้อยนะคะ อ่ะได้หน้าจอ touch screen นะคะ ได้แอร์ แอร์เป็น auto เหรอ อ่ะแอร์จะเป็น manual นะคะ manual ปรับได้สี่ระดับตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์แบบ auto นะ มี shift lock ตรงนี้ด้วย สวยๆเดิมๆนะคะ มี cool box นะคะ หรือตู้เย็นในรถนั่นเอง ด้านหลังนะคะ เบาะนั่งแถวกลางเนี่ยจุดเด่นของ MU-X รถครอบครัวคันนี้เลยนะคะ จุดเด่นของเขาเลยคือมีจอกลางมาให้แบบนี้นะคะ ลักษณะของตัวจอเดี๋ยวลองกดเปิดให้ลูกค้าชมกัน มีทั้งแอร์กลางนะคะ ที่แยกมาแล้วก็จะมีหน้าจอ ที่แยกมาให้อ่ะ นี่ หน้าจอของเขานะคะ บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนั้นมีผู้ใหญ่หรือมีเด็กนะคะ รับรองเลยว่าเพิ่มนะเพิ่มสุนทรียภาพในการขับรถนะคะ อย่างแน่นอนนะนั่งอยู่ในรถนี่คือไม่เบื่อกันแน่นอนนะ มีอะไรให้ดูให้ชมกันตลอดเส้นทางเลย แม้จะขับไกลแค่ไหนก็เถอะ นี่ จะเป็นด้านหลังนะคะ อันนี้ก็มุมมองจากด้านหลัง ในส่วนของตัวเบาะหลังของเขาเนี่ย เขาสามารถพับลงไปเป็นแนวราบแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะปูที่นอนก็คือนอนได้สบายเลย มีดงมีเด็กนะคะ บางบ้านนะชอบนอนกันนะคะ เอาที่นอนมาปูนอน โอ้โห สบายมากๆ แล้วก็มีกล่องนะคะ เก็บใส่ของแบบนี้ด้วย อ่า สวยๆนะคะ มีช่องสำหรับใส่ตัวพวกอุปกรณ์เครื่องมือช่วยเหลือนะ แล้วก็ยางอะไหล่คันนี้เนี่ย อึ๊บ ล้ออะไหล่นะ ล้ออะไหล่จริงต้องอยู่ข้างใต้นี้นะคะ เดี๋ยวต้องมีการนำล้ออะไหล่มาใส่ให้ นี่ อันนี้ก็ให้ดูในส่วนของตัวโครงสร้างลักษณะภายนอกก่อนนะคะ ว่าคันนี้ก็รับประกันโครงสร้างเช่นกันนะคะ โครงสร้างมาเดิมๆ สีเดิม ไมล์เดิมนะ เลขไมล์น้อยมาก ห้าหมื่น กว่าเท่านั้นนะ คันนี้บอกเลยว่าไม่ช้ำด้วยนะ ไม่ช้ำด้วย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วยิ่งสีดำอ่ะ หายากนะ นานๆทีจะมีเข้ามา ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถกับหนูเล็กได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ ปี สองพันสิบเก้า จัดยอดได้เต็มๆค่ะ จัดยอดได้เต็มๆ ขอให้ลูกค้ามีเครดิตนะคะ สำหรับคันนี้เนี่ยหากลูกค้าฟรีดาวน์นะ ไม่ใช้เงินออกรถ ลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่น กับอีก ห้าพัน นะ ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหก ประมาณนี้ อันนี้คือกรณีฟรีดาวน์ไม่ใช้เงินเลยนะคะ หรือคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าได้ดอกเบี้ยเรทเดียวกันกับรถเก๋ง ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดอายุสัญญา สี่ ปี ห้า ปี ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ หรือถ้ายืดอายุการผ่อนไปมากกว่านั้นก็ขึ้นไปตามลำดับ สามจุดสี่เก้า สี่จุดสองเก้า อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวปีที่ลูกค้าเลือกผ่อนนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพ ค้าขายออกได้นะคะ ขายลอตเตอรี่ออกได้ โอ้โห แล้วก็เกษตรกรออกได้นะคะ ง่ายๆด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้บอกเลยว่าเปิดรับทุกอาชีพจริงๆ ขอให้อาชีพของลูกค้ามีแหล่งที่มานะคะ ตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นพอ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะคะ มีรถสไลด์วิ่งส่ง สบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ขายออนไลน์ช่วงนี้บอกเลยนะคะ ลูกค้านอนอยู่บ้านรอเซ็นเอกสารรอรับรถได้เลย สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาหนูเล็กนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้เปิดให้แอดไลน์หรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถคันนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามคลิปกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็ก สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ